สวัสดีครับ ผมนายอริยศักดิ์แก้วสง่านะครับ
ผมนายธิวัฒน์ เลิศพิทักษ์พงศ์ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาเสนอโครงงานวิจัยนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนานะครับแอปพลิเคชันเช็คชื่อนะครับ ผ่านตัว iBeacon เนี่ยนะครับ ด้วยระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัว iBeacon กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่หน้าแอปพลิเคชันนะครับพี่เป่าครับตัว iBeacon เนี่ยนะครับ มันคืออะไรครับผม
คือตัว iBeacon เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณ และไอสัญญาณที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณบลูทูธ
ครับ
ในบลูทูธของตัว iBeacon เนี่ยจะมีทั้ง ยู ยู ไอ ดี ชื่อ Major และ Minor ซึ่งในแอปพลิเคชันที่เราจะเขียนเนี่ยเราจะใช้เราจะดึง ยู ยู ไอ ดี ของตัวมันเนี่ยมาใช้ในการเป็นเหมือนขอบเขตในการเช็คครับผม ก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็สรุปแล้วนะครับก็คือตัว iBeacon นะครับ จะมีตัว ยู ยู ไอ ดี ของมันนะครับ ซึ่งเรานะครับจะสามารถดึงตัว ยู ยู ไอ ดี ตัวนี้มาใช้กับการพัฒนาแอปพลิเคชันของเรานะครับ โดยที่จะเอาตัว ยู ยู ไอ ดี เนี้ยไปทำอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ เราจึงเกิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับในการเช็คชื่อนะครับ ผ่านตัว iBeacon นี้นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ เราได้ทำการรู้จักกับก้อน iBeacon กันแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ เรามาทำการรู้จักกับแอปพลิเคชันของเราเลยครับ ตามมา นี่จะเป็นหน้าตาแอปพลิเคชันของเรานะครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า Present App นะครับ กดเข้าไปนะครับ ในส่วนหน้าของ Present App นะครับ ก็จะมีให้กรอก Student Name นะครับ มี Student ไอ ดี นะครับ แล้วก็วิชาที่เรียนนะครับ กลุ่มเรียนนะครับ ซึ่งผมสมมติว่าผมจะเป็นนักศึกษาคนหนึ่งนะครับ ที่จะเข้ามาใช้แอปตัวนี้นะครับ ก็ผมก็จะกรอก Student ไอ ดี ของผมเข้าไปนะครับ เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อกอไก่ครับ อันนี้ผมนายกอไก่นะครับ ก็จะเข้าไปเรียนที่วิชาฟิสิกส์พื้นฐานนะครับ ที่กลุ่มเรียน ดี หนึ่ง นะครับ ก็กดเข้าสู่ห้องเรียนเลยนะครับ เมื่อเข้ามาใน ส่วนของหน้าที่สองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีการแจ้งเตือนแอปขึ้นมานะครับ จะ เจออยู่สองตัวนะครับนั่นก็คือห้องเรียน เก้าเก้าสอง และห้องเรียน เก้าเก้าสาม นะครับ ซึ่งผมกำหนดตัว iBeacon นะครับเป็น ห้องเรียน เก้าเก้าสอง และ เก้าเก้าสาม นะครับ เมื่อมันอยู่ในระยะสัญญาณของมันนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งเมื่อเจอ เมื่อเจอแล้วนะครับ มันรู้ได้ไงว่า อันนี้คือห้อง เก้าเก้าสอง และ เก้าเก้าสาม ก็คือ ตัวเลข ยู ยู ไอ ดี นะครับ ที่บอกไปตอนแรกนะครับ ก็อันนี้ผมจะแสดงวิธีการทำงานให้ดูนะครับ เมื่อมันอยู่ใกล้ก้อนไหนครับ มันก็จะขึ้นก้อนนั้น แต่นี้มันอยู่ใกล้กันสองตัวใช่ไหมครับ มันก็เลยขึ้นสลับกัน เดี๋ยวผมลองสลับให้เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาก้อนสีชมพูออกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นก้อนสีม่วงนะครับ ถ้าผมเอาก้อนสีชมพูเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นก้อนสีชมพูนะครับ อ่า อีกรอบหนึ่ง สีม่วงนะครับ อ่า สีม่วง สีชมพูนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เมื่อกี้ นิสิตกอไก่นะครับ เข้ามาเรียนในวิชาฟิสิกส์พื้นฐานนะครับ ที่ ดี หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็กดเข้าห้องเรียนเก้าเก้าสองไปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า login success นะครับ อ่า login success นะครับ ก็คือนิสิตคนนี้ได้ทำการเช็คชื่อเข้าเรียนแล้วนะครับ อ่า แล้วภายใน ห้องเรียนเนี้ย เก้าเก้าสอง เนี้ย มีอะไรบ้างนะครับ ก็ อาจารย์นะครับก็สามารถใส่วิดีโอสื่อการสอนเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ จะเป็นบทการสอนต่างๆนะครับ เช่น เอาไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ไว้ให้สามารถ นิสิตนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เพื่ออาจารย์เนี่ยไม่ต้องมาแจก ชีตในคาบเรียนนะครับ นิสิตก็สามารถโหลดไปได้เลยนะครับ ก็อันนี้ ในห้องเรียน เก้าเก้าสอง เนี่ย ผมใส่ไว้ว่าจะมีเรียน ฟิสิกส์แล้วก็คณิตศาสตร์นะครับ ก็ จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ฟิสิกส์ คณิตนะครับ บทเรียนก็จะเปลี่ยน อ่าคราวนี้ นิสิตนะครับ เรียนเสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าเขาเรียนเสร็จแล้วนะครับ เขาก็กด เช็คเวลาออกห้องเรียนนะครับ ก็จะขึ้นว่า login success นะครับ ก็ โอเคครับ จากเมื่อกี้นะครับ มีเวลาเช็คชื่อ เข้าออกของนิสิตแล้วนะครับ อาจารย์นะครับสามารถดูได้ที่ไหนนะครับ อาจารย์ก็ สามารถ ดูได้ที่ฐานข้อมูลที่เราจำลองขึ้นนะครับ โดยเราจำลองฐานข้อมูลขึ้นด้วยโปรแกรม แซม นะครับ ก็ ให้อาจารย์นะครับก็จะเข้ามาที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ที่เราสร้างขึ้นนะครับ โดยเมื่อกี้นะครับ นิสิตนะครับ เช็คชื่อ ที่วันที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมครับ ที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาคมนะครับ ปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ เวลานะครับเป็นเวลาเที่ยงคืน ถึงตีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นะผมกำหนดช่วงเวลาไว้ ก็กดค้นหานะครับ มีใครเข้ามาบ้างนะครับ เมื่อกี้ ล็อกอินไปเครื่องเดียวใช่ไหมครับ ก็จะขึ้นนะครับ ตรงไหมครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นายกอไก่นะครับ เข้าที่ห้องเรียน เก้าเก้าสอง นะครับ ที่วิชาเรียนฟิสิกส์พื้นฐานนะครับ ที่กลุ่มเรียน ดี หนึ่ง นะครับ ตรงใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ เวลา วันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือน สิบสอง สองพันสิบเจ็ด นะครับ เวลา เที่ยงคืน สิบห้า แล้วก็ เวลาออกเที่ยงคืน สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า จะมี รหัสของเครื่องโทรศัพท์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ นิสิต นักศึกษานะครับ จะเช็คชื่อ ให้กันนะครับ เราก็ทำตรงนี้ขึ้นมาป้องกันไว้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองล็อกอินอีกเครื่องหนึ่งให้ดูนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ นายขอไข่ เรียนที่ฟิสิกส์เหมือนกัน ดี หนึ่ง กดเข้าห้องไปครับ มาอยู่ที่ห้องเรียน เก้าเก้าสอง นะครับ กด เช็คอิน success นะครับ กดเช็คออกนะครับ ไปดูข้อมูลที่ฐานข้อมูลนะครับ อ่า เมื่อได้ ข้อมูลของ นายขอไข่มาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มากดดูเลย วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ธันวาคม เวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง นะครับ กดค้นหา ข้อมูลนายขอไข่นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นรหัสนิสิตนะครับ ชื่อนะครับ ห้องเรียน วิชาที่เรียน กลุ่มเรียนนะครับ เวลาเข้าเวลาออกนะครับ แล้วก็รหัสเครื่องนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าไม่ซ้ำกันนะครับ รหัสเครื่องไม่ซ้ำกัน อีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับนิสิตนักศึกษานะครับที่ชอบมา เช็คชื่อนะครับ แล้วจะออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกนะครับ จนกว่าจะหมดคาบเรียนนะครับ แล้วเขาค่อยกลับมาเช็คชื่อนะครับ เราก็มีวิธีป้องกันไว้เหมือนกันนะครับ ก็คือ อาจะตัดปุ่มเช็คชื่อออกนะครับ เมื่อเขาเข้าเมื่อเขาหลุดระยะสัญญาณของตัว iBeacon เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่าครับ สมมุติเป็นนายกอไก่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไม่อยากเรียนนะครับ นายกอไก่ วันนี้มาเข้าเรียนวิชาอังกฤษแต่ไม่อยากเรียนนะครับ รู้สึกโง่ เขาจะเข้ามาเช็ค เข้ามาปุ๊บเขามาเช็คเฉยๆนะครับ เช็คชื่อเฉยๆ แล้วเขาจะไปเที่ยวเล่นนะครับ เขาจะไปเที่ยวเล่น วันนี้เขาจะไปเที่ยวเล่นนะครับ มาเที่ยวเล่นกัน ไปนะครับระยะสัญญาณไกลแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้าเมตรนะครับ จากจุดศูนย์กลางจะเห็นไหมครับ ปุ่มบัตทอนนะครับ ที่เช็คชื่อออกจากห้องเรียนเนี่ยจะหายไปนะครับ ก็นิสิตคนนั้นนะครับ ก็ไม่สามารถเช็คชื่อออกได้นะครับ ก็จะมีแค่ชื่อเช็คเข้าเรียนแค่นั้นนะครับจากเมื่อกี้นะครับที่นายกอไก่นะครับ ได้ทำการเช็คชื่อแล้วเขาเดินออกไปนอกสถานที่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีแค่เวลาเช็คชื่ออย่างเดียวนะครับ ซึ่งเขาจะไม่สามารถเช็คเวลาออกได้นะครับ อาจารย์ก็จะไม่ให้คะแนนเขาในส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็แสดงว่าเขาไม่เข้าเรียนนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอโครงงานวิจัยการพัฒนาแอปพลิเคชันเช็คชื่อด้วย iBeacon ของเรานะครับ ก็ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ